นะเว้ย
ถ่ายแล้ว เอามือป้องดิ
มันเข้ากูนี่หว่าไอ้เหี้ย ว้า
มาเดี๋ยวกูให้
ต้องจุดฝั่งมึง พอ ขอบคุณครับ ไปไปไปถ่ายเค้กไว้เค้กไว้เค้กไว้ จุดให้มี ครับครับ
เฮ้ยวางวางสวยไงหน้ามา
เจ๊
แปดเนี่ยนะไอ้เหี้ย
ถ่ายได้มินถ่ายได้มินถ่ายได้มิน เทียนดาวไอ้เจ๊
ไม่เป็นไรไปงั้น
เฮ้ยมองมาเอกมองไว้เอกมองไว้
เฮ้ยเหมือนเทียนจะดับแต่ก็ไม่ดับ
อ๋อดีหน่อย
มือมึงยังบังมึง
เนี่ย
เฮ้ย
เค้กกัน
สวัสดีครับ
ร้องเพลงเฮ้ยไอ้นี้เลยเหรอเพลงต้องเพลงต้องเพลงต้องร้องเพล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 งให้มีร้องเพลงให้มี
มีแต่กลิ่นนะ
ร้องเพลงให้มีร้องเพลง
อย่าเขย่าดิร้อน Happy birthday ไอ้เกี้ยนเกิด Happy birthday ไอ้เกี้ยนเกิด
Birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy
Happy birthday to you ไอ้ครับเป่าเทียนจับเทียนไป
ไปแจกทุกคน
ไม่ให้เบลหาดิ
แดกได้เหรอเทียน
ไม่เอาต้องมาปรับหัว
ไอ้นี่อะไร นี่นะให้นะให้นะ
ให้นะขอบคุณนะ
พูดอะไรพูดอะไรพูด
จุบดิจุบดิ
จุบเนี่ย
โอ้ย
พอ
แดกเลยแดกเลยแดกเลย
พอ
เฮ้ยแย่
อย่างนี้ป่าวะ
มาเหรอ